สวัสดีครับ ผมวรรณะทรงคุณแท้นะครับ นักเคมีเภสัชครับ เขาบอกว่าในร่างกายของมนุษย์เรานะครับ ระบบกระดูกเป็นหนึ่งใน10ระบบที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง กระดูกเรามีความสำคัญอย่างไรครับ กระดูกเราคือจะทำหน้าที่ในการพยุง ให้อวัยวะนั้นอยู่ได้นะครับ เพื่อและเป็นการปกป้องอวัยวะของเรานะครับ เกิดเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดการกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นกระดูกเราจึงมีความสำคัญมาก นอกจากนั้นกระดูกเรายังทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดด้วยครับ เพราะนั้นกระดูกเรามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์วันนี้ที่ผมจะมาเสนอคือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า JOYFU JOYFU เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เราสามารถที่จะรับประทานเข้าไปแล้วทำให้เพิ่มมวลกระดูกได้ ลดอาการปวดข้อนะครับ หยุดการอักเสบที่ดีนะครับในร่างกายของเราได้นะครับ เพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีจอยฟูโดยจอยฟูนั้นสามารถที่เพิ่มมวลกระดูกได้ไวนะครับ เพิ่มได้ยังไงครับ เรามาดูนะครับ จอยฟูของเรานั้นมีสารอาหารที่เรียกว่าแคลเซียมนะครับ โดยแคลเซียมนี้จะเป็นแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลนะครับ โดยจากรูปที่ท่านดูนะครับ แคลเซียมตัวนี้สามารถไปเสริมมวลกระดูกได้นะครับ โดยในร่างกายของคนเรานั้น เราจะมี step ของการเกิดกระดูกพรุนตามนี้ ตัวแรกก็คือกระดูกปกติรองมาคือกระดูกบาง เวลาเราเกิดกระดูกบางเราจะไม่ทราบนะครับ ตอนนี้จนไปถึงกระดูกพรุน พอกระดูกพรุน step ที่3เราก็ยังไม่มีทราบอาการนะครับ จนมาถึงกระดูกพรุนมาก เมื่อเกิดกระดูกพรุนมาก เราจะเกิดอาการปวดหลัง และถ้าเราไม่ไปตรวจเราก็จะไม่ทราบ แล้วมันจะพรุนเรื่อยๆ จนกระดูกเราแหลกและแตกได้นะครับ โดยตัวจอยฟูนั้นเราจะมีแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลนะครับ สีแดง ซึ่งในแคลเซียมนี้จะเป็นแคลเซียมจากสาหร่ายมันจะเล็กนะครับ อนุภาคมันจะเล็กและการดูดซึมได้ง่ายกว่าสาหร่าย หรือแคลเซียมทั่วไปนะครับที่ได้จากการสังเคราะห์หรือจากที่เราซื้อมาจากที่ต่างๆนะครับ โดยในตลาดพวกนั้นแคลเซียมนี้เรียกว่าแคลเซียมหินปูน มันเกิดการดูดซึมได้แค่ 30% ในการที่สาหร่ายแดงนั้นแคลเซียมตัวนี้ดูดซึมได้เกือบ 100% นะครับแคลเซียมหินปูนนั้นดูดซึม 30 ตกตะกอน 70 ส่งผลให้เราเกิดเป็นนิ่วและท้องผูกตามมานะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังใส่วิตามิน D3 ซึ่งสกัดจากเห็ดแชมปิญองเป็นพืชทั้งหมดเลย พอเราได้ทานแคลเซียมตัวนี้เข้าไปแล้วจากจอยฟูจะส่งผลทำให้มวลกระดูกของเราเพิ่มขึ้นได้นะครับ เราจะเห็นผลภาย 1 เดือนนะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวจอยฟูยังช่วยจะทำการลดการอักเสบและหยุดอาการปวดข้อ ไม่ว่าข้อทุกข้อร่างกายเรา ในคนเราจะมีกระดูก 206 ชิ้นนะครับ ทุก 206 ชิ้นก็จะมีข้อต่อซึ่งเป็นคอลลาเจนนั่นเองในร่างกายเรานั้นจะมีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อมจากเรื่องน้ำหนัก หรือข้อเสื่อมจากเกาต์ข้อเสื่อมจากรูมาตอยด์ข้อเสื่อมพวกนี้จะทำให้เกิดการสร้างสารอักเสบขึ้นมา ตัวจอยฟูนั้นจะเป็นตัวหยุดสารอักเสบได้ดีนะครับ ระบบของข้อเสื่อมจะเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มแรกเลย ข้อเริ่มมีปัญหาข้อจะตึง เมื่อข้อตึงสังเกตได้ว่าการเดินการนั่งการลุกอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยคล่องแล้วครับพอมา step ที่ 2 จะมีอาการเริ่มมีการปวดถ้าทำงานมากและจะมีเสียงขึ้นมานะครับเริ่มมีการปวดทำงานมากมีเสียงขึ้นมาเราจะมีอาการเจ็บนิดๆนะครับแต่ก็ยังลุกเดินได้แต่ถ้าเกิดเป็น step ที่ 3 จะมีอาการปวดมากขึ้นแม้แต่ลุกนั่งก็ยังมีเสียงลุกนั่งมีอาการปวดแล้วต้องให้มีใครช่วยพยุงขึ้นมานะครับจะนั่งพับเพียบคุกเข่าอะไรก็ยากขึ้นอันนี้คือเริ่มมากขึ้นแล้วครับอันนี้จำเป็นแล้วครับต้องรีบทานจอยฟูแต่ขออย่าให้ถึงเป็น step ที่ 4 ซึ่งเป็น step ที่ข้อกระดูกนั้นหายหมดละหายเกือบหมดเลยเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุจะเป็น step ที่ 4 กันเยอะในเรื่องของการกระดูกโก่ง นะข้อโก่งอันเนี้ยมันจำเป็นแล้วครับที่เราต้องไปผ่าตัด ข้างหนึ่งก็ประมาณ 200,000 กว่าเพราะอันนั้นถ้าถึง step ที่ 4 แล้วนะครับจอยฟูจะช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราสามารถทานจอยฟูตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่ม step ที่ 1 ได้จะลดอาการปวดนะครับและก็เร่งสร้างตัวคอลลาเจนขึ้นมาทดแทนได้นะครับไม่ว่าจะปวดที่ต้นคอหลังบ่าไหล่หัวเข่านะครับโดยเราจะมีสารอาหารที่มาจาก sea buckthorn จากทิเบต sea buckthorn จากทิเบตนี้จะมีตัวโอเมก้า 7 ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเร่งสร้างคอลลาเจนให้ความชุ่มชื้นที่ข้อต่อให้ความชุ่มชื้นที่ปลอกหุ้มข้อให้มีน้ำไขข้อขึ้นมานะครับลดอาการอักเสบทำงานร่วมกับแคนเบอรี่ซึ่งแคนเบอรี่นั้นจะทำหน้าที่ในการลดอาการปวดได้ดีมากนะครับและจะไม่เกิดผลข้างเคียงเหมือนทานยานี่คือข้อดีของแคนเบอรี่ซึ่งสกัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำงานร่วมกับตัวสารสกัดจากขมิ้นชันซึ่งสารสกัดจากขมิ้นชันนี้จะทำหน้าที่ในการต่อต้านโรคข้ออักเสบโดยตรงไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์เกาต์จะไม่เกิดอาการปวดนะครับสารอาหารทั้ง3ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกันในการหยุดอาการปวดหยุดการเกิดการอักเสบและหยุดการทำให้ร่างกายของเรานั้น มีข้อกระดูกที่ทรุดลงนะครับเพราะนั้นเราร่วมกันทานจอยฟูได้ทานได้ทุกวันครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนสามารถทานได้วันละ 2-3 แคปซูลผู้ที่มีอาการปวดข้อสามารถทานได้วันละ 1-2 แคปซูลต่อวันก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีไปกับจอยฟูขอบคุณครับ